สวัสดีครับกลับพบกับ Porjai Rider กันอีกเช่นเคยครับผมนะฮะคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่ศูนย์ เอ เอส Harley Davidson of พัทยานะครับพาชมรถกันหน่อยละกัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ เปิดตัว เขาเรียกว่ามันไม่ได้รุ่นใหม่หรอก แต่มันก่อนหน้านี้มันมีกระแสออกมานะครับว่าจะไม่มีการผลิตแล้ว แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม เซอร์ไพรส์มากนะครับ มีผลิตออกมาแล้วก็แบบ พิเศษเพิ่มขึ้นจากเดิมอีกมากมายเลยนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Harley Davidson Softail Breakout นะฮะหนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นเองครับ เดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็มีอะไรพิเศษ มีความว้าวอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันครับวันนี้ ไป นี่ก็คือ Harley Davidson นะครับ Breakout สองคันเลยนะครับ นี่หนึ่งคันแล้วก็คันนี้หนึ่งคันสองสีนะครับที่มีให้เห็นกันนะตอนนี้นะครับ เห็นอะไรไหมเอ่ยอย่างแรกเลย เรื่องของล้อแหมสวยงามมากนะครับ เรียกได้ว่าล้อไซส์เนี้ยมันเคยมีอยู่ใน Breakout ซี วี โอ นะฮะ อ่า หรือเรียกง่ายว่าแม่งมันก็จะเป็น Breakout ซี วี โอ ก็ได้นะคุณผู้ชม เออแต่ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี่ล้อใหม่เลยแล้วแบบสวยมากนะครับ คือมันเป็นล้อลมประมาณว่า สีดำตัดเงานะฮะนี่เห็นไหมสลับกันนี่เป็นปัดเงา ดำเรียกง่ายคือมันเหมือนเป็นด้านหลังแหละ คือเขาแบบ เรียงกันสลับกัน สลับกันไขว้กันอะเออแล้วมันก็เลยแบบเป็นเงาดำเงาดำสวยงามอะสวยมากเลย คือล้อสวยแล้ว เอกลักษณ์ของเขาคือ ล้อหน้า กว้าง เอ้ยล้อหน้าใหญ่ ล้อหลังใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะขนาดวงล้ออะมันกว้าง นะครับคือตัวนี้เนี่ยเป็นขอบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยาง หนึ่งสามศูนย์ทับหกสิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับคือแม่งสวยมากดูดิจอดสองคัน คือแบบเออล้อแม่งมีเอกลักษณ์ของมันนะฮะ นี่ มาเนี่ยอย่างแรกคือล้อนะครับแล้วยางคือแบบ เออมันเป็นรถที่เอามา custom สวยมาก คันนี้เป็นสีด้านนะครับส่วนอีกคันเนี่ยเป็นสีเงานะฮะอ่ะเดี๋ยวพาชมสีด้านแล้วกันไม่ค่อยเห็น อ่าไฟหน้าก็เป็นไฟเหมือนไฟตั๊กแตนนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะ เต็มระบบนะครับ เรื่องของชุดแฮนด์ ตัว ตุ๊กตาอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับยกขึ้นมานะครับเป็นไตโค้งๆเห็นไหมโค้งรับเข้ากับตัวตัวองศาที่เราจะขับนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็เรื่องลายถังนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ลายถังออกมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับสวยเลยมีการเล่นแบบเป็นเขี้ยวนะครับแล้วก็มีเพจโลโก้ Harley Davidson สวยมากนะครับ สวยสวยจริงๆขนาดถังเนี่ยน่าจะประมาณสิบเจ็ดลิตรนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้อ่า นี่ นี่ก็จะเป็นสีเงานะครับ ตัดด้วยสีส้มเนี่ยแจ่มเลยนะครับ แจ่มมากนะฮะ นี่ นี่ครับ ก็จะเป็น Harley Davidson Breakout หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะครับนี่ ตัวเรือนไมล์ก็จะแบบว่าเป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอล นะนี่ประมาณนี้นะครับสวิตช์ต่างๆก็เหมือนเดิมมี Cruise Control มาให้นะครับ นี่นะ พาชมไฟหน้าหน่อยแล้วกันนี่ อ่านี่ก็เป็นไฟหน้าของเขาเป็นไฟแนวตั้งนะครับ เป็นแบบ ตั๊กแตน นะฮะ นี่ก็เป็นไฟสูงนี่ สว่างมากแน่ๆนะครับ นี่นี่ก็เรื่องของไฟไฟเลี้ยว เป็นหลอดไส้นะครับแหมเสียดาย อืมนะเรือนไมล์ก็จะคล้ายพวก Street Bob อะไรเงี้ยครับเป็นเป็นเก็บงานได้ดีนะคือดูไม่แบบเทอะทะดูดิพอได้ขี่แล้วแบบโอ้มันจิโก้มันเท่นะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าจากเดิมมันหนึ่งร้อยสิบสี่คิวบิก แต่ในปีสองพันยี่สิบสามนะครับให้มาเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคิวบิกเลยนะฮะ คือแบบเป็นเครื่องขนาดใหญ่อะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซีอะ มันเป็นเครื่องใน ซี วี โอ เลยนะครับที่ยกมาใส่ใน Breakout ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับกองกอง กองแต่งแบบนี้เลยทรงเนี่ยทรงจรวดอย่างเงี้ยเออเป็นกองที่สามารถล้างไส้กรองได้ด้วยนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคิวบิกชัดเจนแน่นอนเครื่องยนต์ก็เป็นสีโครมนะครับเงางามตามตายแบบหล่อๆอ่ะเออบอกเลยว่าหล่อมากนะครับท่อก็เหมือนเดิมครับเป็นไตสองออกสองนั่นเองนะครับนี่ คันนี้ด้วยเช่นกันดูดิดูภาพรวมของเขามันสวยมาก แล้ว เบาะนะครับ เบาะก็เป็นทรงเดิมมีเบาะคนซ้อนมาให้นะครับพักเท้ามาให้นี่ นะครับ นี่เบาะคนซ้อนประมาณนี้นะฮะนั่ง ก็น่าจะสบายอยู่เพราะว่าบริเวณด้านท้ายของเขาโคตรใหญ่เลยครับดูมือของผม นี่ ทำไมถึงใหญ่นะครับเอกลักษณ์ของ Breakout เนี่ยมันแน่นอนครับมันล้อมันใหญ่ ล้อหลังคือแบบใหญ่มากดูดิ ล้อหลังคือขอบสิบแปดนิ้วนะครับ ยางสองสี่ศูนย์ทับสี่สิบดูแก้มยางดิโคตรบางเออ คือแบบ เป็นสาย custom อะถอดท้ายนะฮะ ใส่โช้ค โช้คลมนะฮะโหลดให้มันต่ำๆหน่อยสวยมากอันนี้คือแบบ เป็นเอกลักษณ์ของ Breakout คันนี้นะครับอ่า นี่ หลักๆก็มีประมาณนี้นะกับเจ้าตัว Breakout ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ เปลี่ยนแปลงไป อย่างที่บอกไปข้างต้นนะฮะว่ามันจะไม่ผลิตแล้วนะครับแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เรียกได้ว่าเหมือนยำและยำทุกสิ่งทุกอย่างเอามาใส่ในเจ้าตัว Breakout แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อลายแบบอารมณ์ ซี วี โอ Breakout นะครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ด คิวบิกมาให้นะคือครบๆเลยนะฮะอ่า มาดู แล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่นะฮะนี่ เออลืมพาดูนะฮะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับแบบใหม่เดี๋ยวเปิดให้ดู อืม คือมันเป็น เขาเรียกอะไรแยกชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ เบรกก็จะอยู่บริเวณขอบขอบเป็นวงแหวนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลางสว่างมากครับอันนี้ เออ ราคา Breakout หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยราคานั้นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าพัน บาทครับแต่ถ้าเป็นสี custom นะฮะก็จะเพิ่มไปอีก หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ หรือจะเป็นสี two-tone นะครับอันราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะฮะคือเอาเรื่องนะครับล้านสอง <laughs> ส่วนราคาการดาวนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับผ่อน สามสิบหก เดือน สองหมื่นเก้าพัน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบแปด เดือนอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็สามสิบหก เดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยสิบ บาทนั่นเองครับนี่ก็เป็นเรื่องของราคานะล้านสองนะครับราคา Breakout คือเมื่อก่อนเนี่ยราคามันแบบล้านล้านล้านนิดๆอ่ะเออไม่ถึงล้านหนึ่งด้วยซ้ำแต่ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษเพิ่มเข้ามาคือได้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คิวบิกนะฮะคือมันแรงแน่นอนแล้วก็ได้กรองมาด้วยแล้วก็รวมถึงล้อที่สวยงามมากนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นคล้ายๆกับ Breakout ซี วี โอ เลยนะฮะก็ใครที่สนใจลองเข้ามาชมดูได้นะครับรถคันนี้ มีให้เลือกสองสีมีทั้งสีด้านนะครับอันนี้เป็นสีด้านแล้วก็เป็นสีเงาคือสวยทั้งสองสีเลยแต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบสีเงามากกว่าเพราะว่ามันได้ตัวเครื่องที่เป็นโคมนะฮะ มันเลยดูตัดกันแบบเงาไปทั้งหมดเลยอ่ะเออนะนี่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ อ่ะลอง ลองดูครับ Breakout เป็นหนึ่งรุ่นเราก็คาดว่าน่าจะ มันทำมาแบบนี้แล้วอะคิดว่าในอนาคตน่าจะเริ่มจะไม่มีละ อาจจะไม่ผลิตแล้วหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นผลิตมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คิวบิกตลอดเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองลองดูเพราะว่าก่อนนี้มีกระแสเนาะอย่างที่บอกมันจะไม่ผลิตแล้ว แต่ตอนนี้ยังมีมาอยู่ก็ใครที่ชื่นชอบแนว custom นะ Breakout เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นำมา custom ได้สวยงามมากนะครับอ่ะ ไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับของเจ้าตัว Breakout นะนี่ สี Two Tone นะฮะ เป็นสีบอล ตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับนี่ ก็ดูแบบสว่างสว่างดีนะครับบวกกับที่แบบเป็นเครื่องโคมด้วยนะนี่ มาชมกันเล็กน้อยนะฮะ